สวัสดีครับ อาร์จะ flex training studio dot com นะครับ วันนี้นะฮะก็จะมาพูดในยิมบ้างนะครับ พูดแต่ในบ้านก็เดี๋ยวคนจะเหม็นขี้หน้าผมเอานะครับ ก็พอดีก็คุยกับน้องยาซีนนะครับเทรนเนอร์ที่นี่มากฝีมืออยู่อ่าน้องซีนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมก็เทรนเนอร์ยาซีนครับเรียกซีนก็ได้ครับผมเป็นเทรนเนอร์ที่บีฟิตเนสครับผมแล้วก็เป็นนักกีฬาเพาะกายครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปอาจจะให้น้องซีนเข้ากล้องเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่อะไรก็ตัวเองอ้วนด้วย <laughs> ก็เอาน้องที่เป็นนายแบบมาน่าจะดีกว่าอ่าก็เดี๋ยววันนี้เราเล่นอะไรดี
อ่าหน้าแขนหลังแขน
อ่า
แล้วอ่าให้ครบทุกมัดเลยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยแขนใหญ่ๆแบบเนี้ยมันมีมัดเดียวหรือเปล่าหรือว่ามีหลายมัดถ้าเราเล่นอ่าท่าที่ไม่เหมือนกันเราจะได้มัดไหนแล้วก็ข้อควรระวังต่างๆเล็กๆน้อยๆมีเทคนิคอ่าเล็กๆน้อยๆครับผมเอาไว้เล่นกันให้สนุกมากขึ้น
ได้ อ่า อ่า อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า สตาร์ทท่าแรกหน้าแขนกันเลย เดี๋ยวเล่นเคเบิลเป็น cable curl นะครับอ่ะเราก็น้ำหนักประมาณนึงมือจับ ทีนี้เวลาเรายืนเนี่ยเราก็อาจจะต้องให้ห่างจากตัวเครื่องนิดนึงถอยถอยตัวมานะครับ แล้วก็เอามือรองที่ศอก แล้วก็วาดแขนขึ้นมา ม้วนแขนขึ้นสำหรับท่านี้นะฮะก็จะฝึกประมาณสิบสองถึงสิบห้าครั้ง
พี่อา
อ่าว่า
อ่าสงสัยอาซินถ้าในกรณีที่อ่าเราใช้ดัมเบลแทนนะครับผมมันจะต่างกันยังไงกับเคเบิลล่ะ
เออ อ่า โอเคก็ถ้าดัมเบลใช่ป่ะเวลาเราเรายืนฝึกอะจังหวะที่ดัมเบลเนี่ยยิ่งใกล้หัวไหล่มากเท่าไหร่อะมันก็จะยิ่งเบาเท่านั้นอ่าฉะนั้นเนี่ยมันมันเหมือนกับว่ามันแรงต้านกับ
อืม
gravity อะมันน้อยลงไปเพราะว่ามันอยู่ในช่วงตั้งศอกพอดี
อ่า
อ่าแต่ว่าเคเบิลเนี่ยคือต่อให้เราอะเคลื่อนไหวจนสุดระยะ
ครับ
อ่าอันนี้คือสุดระยะนะจาก A ไป
ครับ
B สุดระยะปุ๊บเนี่ยแรงดึงอ่ะมันดึงจากข้างหน้า
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยต่อให้เราสุดปุ๊บ tension หรือแรงเค้นอ่ะมันยังไม่หาย
อืม
อ่าอันเนี้ยก็เลยค่อนข้างดีมันทำให้เราเคลื่อนไหวออกแรงได้
เสถียร
เสถียรกว่าอ่าออกแรงได้ทุกระยะ
อ่า อ๋อโอเคครับผมครับ
ประมาณนั้นอ่าโอเคท่าต่อไปนะครับคือท่า
ครับ
dip นะครับ
ครับ
อ่าซีนขึ้นเครื่องเลยครับขาไขว้กันอ่าทีเนี้ยคน save ก็จะมาช่วยจับแบบนี้อ่าทีนี้ก็ลงไปดันขึ้นอ่าลงไปดันขึ้นแต่ว่าอันนี้แทบแทบไม่ต้อง save ละอันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะครับอ่าจำนวนครั้งเนี่ยก็ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะฮะท่านี้ก็จะได้ในส่วนของ tricep long head หรือว่าต้นแขนด้านหลังที่เป็นส่วน long head เนี่ยได้ได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ tricep long head ก็จะอยู่ตั้งแต่บริเวณสะบักหลังนะครับเป็นกลุ่มสะบักหลังตรง scapula ลากไปจนถึงส่วนของข้อศอกเลยฉะนั้นนะฮะการฝึกในส่วนของ tricep long head เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญกับไซส์ของ tricep มากกว่าส่วนอื่นเลยแหละ อ่ะทีนี้ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็น incline alternate curl นะครับ เวลาถือเนี่ยเราจะถือเอาดัมเบลเข้าหาตัว จากนั้นเวลาขึ้นอ่ะวาดขึ้นมาเนี่ยเราจะเปิดข้อมือบิดเข้าหากัน โดยที่เราจะเอานิ้วก้อยเนี่ย เปิดขึ้นมาให้มากที่สุดนะครับอ่า มันจะขยี้ bicep long head อ่ะได้ลึกขึ้นจำนวนครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเราเทียบกันนะระหว่างยืนฝึกกับท่านอนฝึกแบบ incline เนี่ยในน้ำหนักที่เท่ากันเนี่ย ท่านอนฝึกท่านี้จะหนักกว่าเยอะมากเลย ฉะนั้นก็ลองคำนวณน้ำหนักกันให้ดีนะครับ
พี่อาครับในกรณีที่เราเล่นดัมเบลแทนเคเบิลล่ะมันมีข้อดีอะไรบ้าง
อ่า ดัมเบลแทนอะไรนะ
เคเบิลอ่าเราใช้ biceps มีท่าก่อนหน้านั้นใช่ไหมเราใช้
อ่า
อ่า
เคเบิลก่อน
เคเบิลอ่าโดยเล่น
อ่า
biceps ถ้าในกรณีที่อ่าเราเครื่องเคเบิลเต็มอะครับ
อ่า อืม
แล้วเราต้องเล่นอ่าดัมเบลจริงๆล่ะอยากให้รู้ถึงข้อดีของมันคือมันมีอะไรบ้าง
โอเค จริงๆอ่ะที่พี่ให้เล่นตัวตัวเอ่อม้านั่งเนี่ยแล้วมีการบิดอ่ะเพราะว่าเคเบิลอ่ะมันไม่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการบิดข้อข้อมือได้
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเวลาเราฝึกเนี่ยเอ่อตัวตัวเนี้ยมันจะทำให้เราใช้งาน forearm ได้มากขึ้น
อืม
อ่าซึ่งจริงๆ forearm กับมัด bicep อ่ะมันเป็นมัดที่ต่อต่อกันอยู่แล้วอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จริงๆมันค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราฝึกแบบวาดขึ้นธรรมดา ไปเคเบิลก็น่าจะ work
อืม
แต่ถ้าเราต้องการในเรื่องของเอ่อการบิดข้อหรืออะไรที่มันมากมากกว่านั้น
มันมีอิสระมากกว่าอ๋อโอเคครับโอเค
ใช่ดัมเบลจะมีอิสระมากกว่า ประมาณนั้นโอเคครับท่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็น tricep push down นะครับโดยใช้เป็นบาร์ก้านนะฮะมือเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยเราจะเอานิ้วโป้งวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ ถอยตัวมาเล็กน้อยนะครับหย่อนเข่าแล้วก็ ศอกเนี่ยจะอยู่แนวลำตัวหรือเลยเลยเส้นลำตัวมาเล็กน้อยกดลงสุด แล้วผ่อนกลับให้ลึกเพื่อที่จะให้ในส่วนของ tricep เนี่ยได้คลายตัวนะครับ ถ้าฝึกนี้เนี่ยมันจะต่างกับตรงท่า dip เพราะว่า ในในฟอร์มการเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ lateral head นะครับหรือว่าส่วนของช่วงเกือกม้าด้านด้านนอกนะฮะ นั้นเราจะได้ต้นแขนด้านหลังในโซนด้านนอก มันก็จะออกตัดมาเป็นลูกอย่างนี้
พี่อาครับอ่าแล้วในกรณีที่
อ่า
เชือกกับบาร์
อ่า
มันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง
หมายถึงกดดึงเชือกอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับกับบาร์
มันมันค่อนข้างคล้ายแต่ต่างกันตรงที่เชือกเนี่ยเราฝึกได้ไม่หนัก
อืม
เพราะว่าเวลาเราฉีกออกเนี่ยจริงๆฟังก์ชันอะส่วนของ lateral head เราทำงานเหมือนกันแต่พอฉีกออกอะเรายกได้ไม่หนัก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย เอ่อมันต่างกันตรงที่ถ้าเราฝึกช่วง bulk เนี่ย ท่านี้จำเป็นมากกว่าแต่ถ้าเราฝึกในช่วงที่เรา
อืม
lean อะ เราใช้ช่วงเชือกอะจะจะดีกว่าเพราะว่าเราฝึกหนักไม่ไหว
ครับ
เราจึงต้องไปเล่นในเรื่องของ condition หรือว่า ความเค้นมากกว่า
โอเค
อ่า ประมาณนี้แหละ โอเคท่าต่อไปนะครับก็คือ hammer curl เราจะเล่นทีละข้างก็ได้หรือว่าจะเล่นพร้อมกันสองข้างก็ได้สิ่งที่ต่างกันคือถ้าเล่นทีละข้างเนี่ยแม่งเมื่อย <laughs> เพราะมันต้องถือนานถูกป่ะแต่ว่าถ้าเล่นทีละข้างก็จบไวอ่าก็เราก็จะฝึกประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง
อ่าแล้วสำหรับตัวพี่อาร์มีเทคนิคอะไรบ้างสำหรับอ่าท่า hammer curl ครับผม ท่า hammer curl
อืมจริงๆมันก็ไม่มีอะไรก็แค่เกร็งค้างในจังหวะสุดท้ายนิดนึงอ่าแต่ว่าหลักๆเลยเวลาคนคนทั่วไปเวลาเล่นพวกท่าดัมเบลเวลาเล่นสองข้างเนี่ยมักจะโยกใช่ไหมไม่ไหวแล้วจะโยก
อืม อ่า
นั่นนะเราตัดปัญหานี้โดยใช้ พวกม้าเอียงแบบนี้
อืม
วิธีการฝึกก็คือเราแค่ เอาตัวเข้าไปพิง
ครับ
แบบนี้เลย แล้วก็วาดขึ้น ฉะนั้นจริงๆอะไรที่เราฝึกดัมเบลอ่ะเราสามารถเปลี่ยนไปใช้ perform นี้ได้หมด มันก็จะนิ่ง
อืม
จำนวนครั้งมันจะลดลงหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะถือว่าฟอร์มฟอร์มมันค่อนข้าง fix มันทำให้การฝึกเราเข้มงวดขึ้น นั้นเนี่ยสำหรับพี่นะมีแค่นี้แหละสำหรับการฝึกดัมเบล อะไรก็ได้
อ๋อ โอเคครับอันนี้คือเทคนิคที่จะทำให้เอาง่ายๆลดการโกงลง
อ่าลดการโกง
แล้วก็ลดอาการปวดหลังสำหรับใครที่ปวดหลังนั่นเอง
อ่าใช่
อ่าเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราอาจจะ
อ่าอ่าอ่า
โยกตัวโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับแล้วเราก็ใช้เบาะอันเนี้ยในการพิงแล้วก็อ่าทำให้มันมั่นคงมากขึ้นสำหรับตัวซีนเองเทคนิคของซีนเนี่ยจะเป็นอ่าเทคนิคที่
อ่า อ่า อ่า
โฮดัมเบลค้างเอาไว้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ของซีนนะครับก็จะง่ายๆเลยในกรณีที่เรายกดัมเบล ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะสมมติยกมา จนจะหมดแรงแล้วครับเหลืออีกนิดเดียวเราโฮค้างไว้ข้างหนึ่ง อ่ะเราโฮค้างไว้ข้างหนึ่งแล้วเราก็ยกมา ทีนี้นะไอ้ข้างที่เราโฮค้างไว้ครับมันจะมีความเครียดที่สะสมบวกกับทำให้อ่าเราไม่ได้พักกล้ามเนื้อเลยนั่นเองอ่าไอการทำแบบเนี้ยครับพี่อามันคล้ายๆกับเชือกอะไรนะที่รัดแขน
บี เอฟ อาร์
โอเค
อ่า blood flow restriction
อืม
จริงๆ คล้ายไหมไม่คล้ายมันจะมันจะต่างกันนะครับ
ต่างกันยังไงครับ
อ่าไอ้ บี เอฟ อาร์ เนี่ยหรือ blood flow restriction เนี่ยมันคือการเอาเชือกยางยืดอะเข้าไปรัด
อืม
อ่าคือมันทำให้เลือดอะเข้าไป แต่ว่ามันไม่ไหลออก
อ่า
อ่ามันมันไปเพิ่มความเค้นกับอ่า muscle fiber
อืม
ทีนี้เวลามัน release ออกไปเนี่ยมันจะทำให้อ่าเกิด
ครับ
muscle damage tissue อะพอสมควรอ่าฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นเทคนิคที่ดีแต่ว่าไม่ควรฝึกบ่อยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันก็จะ
อ่า
เสี่ยงในเรื่องของการฟื้นตัวที่มันฟื้นตัวไม่ทัน
โอเคครับผมครับ
อ่า ทีนี้ไอตอนแรกที่เราพูดถึงใช่ไหมว่าเกร็งค้างเนี่ยมันก็จะ
อ่า
มันจะเขาเรียกว่า static load
อืม
static แปลว่าหยุดนิ่งก็คือ
อ่า
ก็คือ
ทำให้มันคงที่คงค้างอะไรประมาณนี้
มันคือ force เอ่อมันคือการต้านแรง
อืม
กับน้ำหนักที่อยู่กับที่ เออ
คล้ายๆกับท่าแพลงก์อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าใช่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 ท่า plank
ครับ
อ่าอันนี้พูดนี่ไม่มีสคริปต์เลยนะ <laughs> อ่า
<laughs>
ก็ ก็นั่นแหละ มันก็จะเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่ง
ครับ อ่า
อ่ายังไงก็ได้สำหรับพี่นะ
อ่าให้มันให้มันเครียดให้มันอ่ารู้สึกว่ามีอะไรที่กระตุ้นให้กล้ามเนื้อมันข้ามขีดจำกัดของตัวเองครับผมเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราฝึกอ่าอะไรเดิมๆแล้วก็น้ำหนักเดิมๆมันอาจจะถึงจุดตันโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เราอาจจะอ่าหาอะไรใหม่ๆเพื่อให้มีความสนุกมากขึ้นในการออกกำลังกายก็ได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ช่วยทำให้การออกกำลังกายมันสนุกแล้วก็ข้ามขีดจำกัดตัวเองไปได้ครับ
เทคนิคนี้ก็ดี แล้วถ้าผมอยากได้ middle head ที่อยู่ทางด้านในทำยังไง อ่ะการฝึก middle head เนี่ย ผมก็อยากจะให้ลอง เปิดฝ่ามือเป็นมือหงายนะ เล่นกับตัวเชือกเคเบิล กดลง ด้วยท่าหงายมือ ในส่วนของ middle head ก็จะทำงานครับ
พี่อา
เออ
อ่าท่านี้ก็ได้อ่า middle head ใช่ไหมครับผมก็ถือถือว่าจบแล้วครบแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เออ
อ่าแล้วท่าเนี่ยข้อควรระวังสำหรับอ่ามือใหม่ล่ะอ่าอันเนี้ยคือถ้ามาทำเลยเนี่ยข้อควรระวังต่างๆพี่อาคิดว่ายังไงบ้าง
จริงๆ ในเรื่องข้อควรระวังใช่ป่ะถ้านี่เอาท่านี้ก่อนแล้วกันนะ
อ่า
พอดีพูดถึงท่านี้ อย่างท่านี้เนี่ยมันเล่นมือมือเดียวใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเราเอาเบาไว้ก่อนเลย
ครับ
เราเน้นที่การ
อืม
contract นะฉะนั้นก็ไม่เหวี่ยง กดลง squeeze ผ่อนกลับ squeeze ใหม่
อืม
น่าจะโอเคกว่า
อ๋อโอเคครับแล้วถ้าเนี่ยซีนคิดว่าน่าจะได้
อ่า
forearm ด้วยเพราะว่าในมุมของที่เราจับ grip ที่มันอาจจะตรงข้ามทำให้มีการเกร็งข้อมือใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าในกรณีที่ข้อมือเรางอครับเราอาจจะเจ็บข้อมือได้
อืม
อ่าดังนั้นก็ยังไงก็ระวังเรื่องข้อมือก่อนเนาะใช่ไหมครับ
อ่าใช่มันมันเป็นเอ่อ flexion ของมัน
อ่าใช่
อ่าฉะนั้นเราก็ต้องเก่งต้านมันนิดนึง
ครับโอเคครับ
อ่า ก็ถือว่าครบนะสำหรับหลังแขน
อ่า ครับ
tricep เอ่อ long head middle head lateral head
ครับ
อืมก็อ่ะถือว่าวันนี้ก็ขอบคุณ น้องซีนมากนะครับอ่ามีอะไรอยากฝากผลงานไว้บ้าง
ครับผมก็ตอนนี้ก็มี TikTok ครับผมเป็นอ่าช่องเล็กๆครับเพิ่งหัดทำครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะฝากคลิปไว้อ่าฝากชื่อไว้ข้างล่างนะครับผมก็ขอบคุณมากครับ
อ่า อ่าก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะวานเราเข้ามา
ได้ครับ
เล่นมาแจมกับพี่ในคลิปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
ยินดีเลยครับ
อ่าก็อยากจะช่วยดันน้องเขาน้องก็เป็นเทรนเนอร์ที่ฝีมือที่อ่าที่มากฝีมือในยิมเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็ไม่ใช่อะไร กูอ้วน <laughs> กูเอาตัวเองมาออกออกไม่ได้ <laughs> โอเคก็ขอบคุณมากครับเจอกัน
ครับ
คลิปหน้าบ๊ายบาย